รีวิวร้านอาหาร Orbit Restaurant ห้องอาหารบุฟเฟ่สไตล์อวกาศ ผสมผสานความทันสมัย เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ ที่ตั้งอยู่ในโรงแรม Grande Centre Point Space Pattaya ทางร้านมีโซนอาหารให้เลือกหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล เนื้อสัตว์คุณภาพพรีเมียม ของหวาน และเครื่องดื่มไม่อั้น อีกทั้งยังสามารถเลือกวัตถุดิบสั่งเชฟได้ตามความต้องการแบบ Live Cooking Station อีกด้วย โซนไฮไลท์จะเป็นอาหารทะเล ปูม้านึ่ง กั้งกระดานเนื้อเด้ง กุ้งตัวโตๆ อร่อยเต็มคำ หอยนางรมเนื้อหวาน ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ถัดมาเป็นโซนอาหารญี่ปุ่น ซาซิมิ หมึกทาโกะ และซูชิก็มีให้เลือกหลายหน้า ทานได้แบบไม่อั้น ทางด้านโซนอาหารยุโรป เราเลือกมาเป็นสเต็กชิ้นโต เนื้อนุ่ม ทานคู่กับซอสของโรงแรม อร่อยลงตัวมาก ต่อกันที่โซนปิ้งย่าง แม่แอนนาและน้องโคดี้หยิบเพลินเลยค่ะ เพราะว่ามีวัตถุดิบให้เลือกหลากหลายอย่าง และที่พลาดไม่ได้ยังมีเมนูอาหารไทย บอกเลยว่ารสชาติ